เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
ยังสบายดีอยู่ครับ
สอง
คนต่อไปเลยครับ
สาม
ทิ้งใจไว้เลยนะครับ ชิว ชิว
สี่
ชิวไหมครับ
ห้า
อ่า
หก
เจ็ด
อ่ะทำไมมีแต่ห้า
ห้าครับผม ห้า
เจ็ด
เจ็ด
เออ
แสดงว่าคู่นี้ค่อนข้างที่จะรักกันจริง พวกคุณดูรักกันจริง ผมเห็นด้วยเพราะคุณ คู่ต่อไปคู่ใครครับ ก๊อตบาสมา อ่า เอาก๊อตบาสก่อนเหรอ
เอานู้นเอานู้น
เอาคู่นี้ก่อนดีกว่าคู่นี้ก่อนดีกว่า คู่นี้ก่อนดีกว่า มาคู่นี้
ก็แล้วแต่พิธีกรเขาอะเนาะ อะไรวะ
เบอร์อะไรนะครับ เบอร์อะไรนะ
มาเลย
บอกเลยคู่เราซ้อมกันมาอย่าง
ของคุณคือหมายเลขอะไร หมายเลขสองใช่ไหมเมื่อกี้
อ่ะหมายเลขสองหมายเลขสองครับผม
หมายเลขสองลุ้นพร้อมกันครับ หนึ่งสองสาม
สะใจเลยครับผมสะใจเลยครับ
มาคิมมอนเคาน์เตอร์ เชิญครับ
โชว์
หวังว่าพวกคุณเข้าใจกติกากันดีแล้ว
มาเลย แต่ไม่เป็นไรนะพี่
สู้ไหมคอปเตอร์
สู้ครับผม
เดี๋ยว ค่อยไปขออนุญาตแม่เนาะ
พร้อม จ่ายใบให้กับอีกทีมหนึ่งหน่อยฮะ ตกลงให้ดีตกลงให้ดี จับมุมกันให้ดี อ่ะให้ซ้อมให้ซ้อม
ลองลองเอาลอง ใช่ลองก่อนลองก่อน
ให้ซ้อมก่อน
เอาลองลองลอง โอ้โห
เฮ้ย
สบายไหมครับ
ผมว่าคู่นี้ชนะแน่เลยว่ะ เฮ้ยผมว่าคู่นี้ชนะแน่เลยว่ะ
อร่อยไหมครับ
อ้าวพร้อมเอาจริง หนึ่งนาทีไม่เอาเหลือห้าสิบวิเท่ากันดีกว่ายุติธรรม เพราะว่าคู่แรกถือว่าเป็นสาธิตไป ห้าสิบวิเท่ากันนะ พร้อมจับเวลา เริ่ม โอ้โห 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 โหพวกคุณเร็วมากเลยอะ
ไม่ยั้งเลยครับ
สามสิบวิผ่านไป โอ้ยแต่คู่นี้ได้เยอะมากเลยอ่ะ เขารู้จังหวะกันอ่ะ สิบวิสุดท้ายเก้าแปดเจ็ดหก ห้า
หมดแล้วครับ
สี่ สามสองหนึ่งหมดเวลา เฮ้ย